สวัสดีครับผม จากเกษตรฮอร์โมนครับพี่น้องครับ คลิปนี้นะพี่น้องเนาะ มาติดตามนะครับ เป็นปุ๋ยสูตรตัวใหม่เนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นตัวใหม่ดอก ก็ผมใช้ตลอดอยู่ แต่ว่าคลิปก็ตัวนี้เป็นผมสิหมักปุ๋ยหมักเนี่ยไว้สองสูตรเนาะพี่น้องนะครับ ก็สิเป็นสูตรผลไม้สีเหลืองที่ว่าผมเฮ็ดเป็นอีกสูตรหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็มาพามาติดตามเบิ่งนะครับ ฉีดไปได้ 5 มื้อนะครับผม ฉีดไปได้ 5 มื้อ เพราะว่าตัวนี้ฉีดไปหกเทื่อแล้วนะครับผม หกเทื่อนะครับ เนี่ย แต่ว่าตัวใหม่เนี่ยฉีดครั้งที่ 6 นะครับผม ก็ได้ประมาณนี้พี่น้อง ออกมาติดตามเขียวเข้มนะครับผม เข้มใบ คือเขาตัวนี้ที่สร้างให้ใบเขียวเข้มอย่างคักเลย แล้วก็เงาดำนะครับผม เงาดำ แต่ว่าตัวอีกสูตรหนึ่งนั่น มันจะเฮ็ดให้ใบใหญ่ลำอวบ แต่สียังบ่เข้มคักขนาดใด แต่ว่าตัวนี้เฮ็ดให้สีเข้มพี่น้อง ครับ ก็มาสวัสดีกัน คลิปนี้คือ มันตัวนี้เป็น CMR 89 นะครับผม อายุสิเข้า 3 เดือนแล้วพี่น้อง 3 เดือน สิเข้า 3 เดือนเนี่ยได้ประมาณนี้เลยนะ นี่มันหน้าแล้งนะครับ บ่เคยเจอฝนนะครับเนี่ย บ่เคยเจอฝน แล้วก็ดินก็แห้งบักอย่างคักเลย แต่ว่าก็เฮ็ดให้เขาสู้กับแล้งได้ โอเค ถือว่าโอเคอยู่ แต่ว่าตอนนี้ โอ้ พี่น้อง นะครับ นี่ก็กลางเดือนกุมภาแล้วนะครับ เข้ากลางเดือนกุมภาแล้ว สุดยอดเลย บ่มีฝนมา 4 เดือนแล้วพี่น้อง ไม่มีฝนเลยนะครับเนี่ย ตั้งแต่ตุลาลูกสุดท้ายนั่นบ่มีฝนลงพร้อมนะครับ สุดยอดเลย แล้งมากเลยนะครับ ก็ดีนี่ เขายังสู้ได้ แต่ว่าแบบฮ้อน ผมมานั่งอัดวิดีโอแป๊บเดียวเองเนี่ย ยังฮ้อนเลยพี่น้องเนาะ ใบมันก็เริ่มสิแบบ เริ่มเป็นการลดการคายน้ำแล้วพี่น้อง คือใบล่างหล่น แต่ว่ามันแปลงนี้คือสมบูรณ์ดี เพราะว่าเขาให้ทรงพุ่มได้อย่างหนาเลย ใบอย่างหนาเต็มเลยพี่น้อง เบิ่งทรงพุ่มอย่างหนา แล้วเบิ่งเขาคายใบอยู่ข้างล่างก่อน เนี่ย มี เนี่ยครับ เนี่ยแห้งๆ เนี่ยครับ นี่เขาคายใบข้างล่างนะครับ คือ แต่ว่าคือมันหนาพี่น้อง ใบมันหนา คือข้อตาเขาถี่เนาะ ข้อตาถี่ ทรงพุ่มใหญ่สมบูรณ์ดีเนี่ยนะครับผมก็ค่อยๆ ลดมา แต่ก็อีกหลายอยู่พี่น้อง อีกหลายอยู่ ค่อยๆ ลดมาก็บ่เสียหาย ตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์ได้ดีนะครับผม สำหรับมัน 2 เดือนที่เข้า 3 เดือนแล้วนะครับ เป็นมันหน้าแล้งแบบแล้งจัดสุดๆ เลย ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องเนาะ เบิ่ง เขายังสมบูรณ์ดีทั้งแปลงอยู่นะครับผม ทั้งแปลงอยู่ สมบูรณ์ดีโอเคอยู่นะครับ ก็ปุ๋ยตัวนี้ถือว่าผ่านดี เพราะว่าเอามาสร้างให้เขาได้แข็งแรงสมบูรณ์ เพราะว่าวางแผนในการปลูกหน้าแล้งโดยเฉพาะเลย เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องเจอกับแล้งเนาะ รู้อยู่แล้ว กลับมาเบิ่งก็คือเก่าเนาะพี่น้อง ก็ ตัวนี้ก็ได้ออกไปหลายคลิปแล้วล่ะ เฮ็ดไปหลายคลิปแล้ว ติดตามมาเป็นระยะเรื่อยๆ นะครับผม สำหรับการให้ปุ๋ยแล้วก็ติดตามไปเรื่อยๆ ก็ใบใหญ่ลำอวบสมบูรณ์นะครับผม ตัวนี้ก็มาติดตามอีกสูตรหนึ่งก็คือเฮ็ดให้ใบเข้มดำ เบิ่ง ใบนี่เข้มดีเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม เดี๋ยวเฮาเบิ่งอายุ 3 เดือน บ่ต้องเบิ่งหัวดอกพี่น้อง หน้าแล้ง เขารู้กันอยู่แล้ว 2 เดือน เดี๋ยวนี้มันเริ่มมีหัวแล้ว นะ มันเริ่มมีหัวแล้ว เดี๋ยวนี้ 2 เดือน แต่ว่าหน้าแล้งนี่บ่รู้ว่าหัวเขาสิออกไวบ่เท่านั้นล่ะเนาะ หัวเขาสิออกไวบ่นะครับ ก็เบิ่งกันไปเรื่อยๆ ติดตามกันไปเรื่อยๆ แต่ว่าผมว่าฝน ขอแค่ฝนมาเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ขอแค่ฝนมาเนี่ย รับรองเลยว่าเขาสิยืดแป๊บเดียว ยืดแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีแท้ เพราะว่าเขากำลังสะสมอาหารไปได้ดี ได้คักอยู่ แต่ว่า โอ้ ผมก็ย้านมันสิทนได้โดนขนาดใด เพราะว่ามันแล้งจัด แล้งขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้งจัดอีหลีนะครับ แล้งสุดๆ เลยนะ ครับผม เบิ่งระบบหัวจักหน่อยเนาะ จักหน่อยหนึ่ง โอ้ พุ้นล่ะ มือผมซาวดินนะ ยังฮ้อนพี่น้อง โอ้ย จั่งใดเขาทนได้นี่ก็ถือว่าสุดยอดอีหลีเด้อ ขนาดมือผมลูบดินไปซื่อๆ ยังฮ้อนเนาะ โอ้ ผมลูบถืกฮากพุ้นล่ะ ฮากเขายาวแล้วเด้นี่ โอ้ หัวเพีย หัวใหญ่อยู่เด้ล่ะครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่ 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 เห็นแล้วหัวเขาเนี่ย ประมาณนี้ก็พอแล้วล่ะ เบิ่งส่ำนี้เนาะ นี่พี่น้อง ก็ถือว่าโอเคเนาะ หัวใหญ่ดีอยู่ ก็ปกติเนาะพี่น้องเนาะ ปกติอยู่เนี่ย เฮาเบิ่งหัวมัน ถ้าได้อายุส่ำนี้ 2 เดือนน้อยๆ นี่ก็เริ่มมีเดือนแล้ว 2 เดือนนี่ เริ่มมีหัวแล้วบัดนี้ เริ่มมีหัวแล้วล่ะ ก็โอเคอยู่นะผม แสดงว่าโอเค แต่ว่าเรื่องให้ดกนี่บ่แน่ใจนะครับ เพราะว่ามันหน้าแล้งบ่น่าดกนะครับ ได้ห้าได้หกหัว เจ็ดหัวก็ถือว่าโอเคครับผมเนาะ แต่ว่าเขาบ่ดก แต่เขาสิมีขนาดที่ใหญ่เนาะ สำหรับมันหน้าแล้ง เอาครับผม ก็พาพี่น้องมาติดตามมาเบิ่งกัน สำหรับปุ๋ยตัวนี้ได้ผลดี เป็นปุ๋ยหมักโตอีกตัวหนึ่งที่ผมยังบ่เคยได้เฮ็ดคลิปออกไป ใช้อยู่แต่ว่าบ่ได้เคยเฮ็ดคลิปนะครับผม เพราะว่าผมสิบอกว่าผมใช้แค่สูตรเดียวเนาะ สำหรับปุ๋ยหมัก แต่ว่าตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งครับ ก็เหมือนเดิม ผมก็เอาเป็นปุ๋ยหมักแล้วก็เป็นปุ๋ยเกล็ด 30 20 10 นะครับผม ใส่ 2 ช้อนแกงนะครับผม ระหว่างเป้หนึ่งนะครับผม แล้วก็เป็นปุ๋ยหมักแก้วน้ำ 16 ออนซ์ หรือซองปลากระป๋องเฮาประมาณนี้นะครับ ต่อเป้หนึ่งนะครับ ต่อเป้น้ำ 16 ลิตร หรือ 20 ลิตรก็ได้นะครับ ผมก็สิใส่ประมาณนี้แหละ ปริมาณในการใส่ก็ประหยัดเฮาอย่างคักนะครับ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับผม ถือว่าสวยงาม เขียวเข้มอย่างคักเลย สำหรับปุ๋ยสูตรนี้ สู้แล้งได้ดีแท้แน่นอน ถ้าเขายังเขียวเข้มได้ขนาดนี้ ก็บ่รู้ว่าเขาสิขนาดใด ก็ติดตามไปเรื่อยๆ เอาเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามเป็นระยะๆ เอา เพราะว่ามันแล้งคักอีหลี เรายังบ่มีวี่แววว่าฝนสิมาด้วยซ้ำเลยตอนนี้ เอา โอเคครับผม ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามคือเก่าครับ ไปเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม ส่วนคลิปนี้จ่ากุ๊กเกษตรฮอร์โมนก็สวัสดีไปก่อนครับผม